ตอบกลับแบบพีคๆนิกกี้โพสต์ถึงเอ๋ปารีณาพีคจัดก้อยอรัชพรต้องคอมเมนต์ จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่าหลังจากที่ก้อยอรัชพรได้แสดงความคิดเห็นว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะที่อยู่บ้าน 14-15 วันเฉยๆแล้วมีเงินใช้นะคะ ล่าสุดนะครับนางสาวปารีณาไกรคุปต์นะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงก้อยนะครับระบุว่าเหตุที่พลเอกประยุทธ์ให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงเนี่ยอยู่บ้าน 15 วันนะหากไม่อยากล็อกดาวน์ซึ่งแพทย์หรือพยาบาลก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านเช่นกันนะ แถมยังระบุอีกว่าด้วยข้อความที่เหน็บแนมนะครับบอกว่าก้อยอรัชพรเนี่ยใครนะดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกนะครับแล้วก็แท็กไปถึงตลก6ฉากและเธอคือใครตกอับหรือไม่จึงต้องโหนกระแสพลเอกประยุทธ์ดังและเอ๋ปารีณาเนี่ยยังฝากข้อความไปถึงนิกกี้ณฉัตรนะซึ่งเป็นผู้ที่กำลังมีกระแสข่าวด้านความรักกับก้อยนะฝากบอกนิกกี้ว่ารีบตีฐานให้แตกแล้วแยกย้ายด้วยความหวังดีจากเอ๋ปารีณานะล่าสุดนะครับหนุ่มนิกกี้ก็ได้เคลื่อนไหวนำโพสต์ของสสคนดังไปโพสต์ในอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆว่าถึงพี่ปารีณาไกรทองผมชื่อนิกกี้ณฉัตรขอบคุณครับซึ่งก็มีแฟนๆเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆไม่เว้นแต่สาวก้อยยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าตึงโป๊ะพรามๆนะและนี่คืออัปเดตล่าสุดนะซึ่งมีการตอบโต้แบบว่านิ่มๆกันเลยทีเดียวนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน